สวัสดีครับ ทุกคนรู้หรือไม่ว่าการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานหรือ Basic Life Support มีความสำคัญอย่างมากกับเราทุกคน ไม่ใช่แค่บุคลากรการแพทย์เท่านั้น ที่จะสามารถช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานได้ แต่เราประชาชนทั่วไปก็สามารถช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานได้ แก่ผู้ที่มีภาวะหัวใจหยุดเต้นได้เช่นเดียวกันครับ วิดีโอนี้จะทำให้ทุกท่านได้เรียนรู้ เข้าใจ ทดลอง และปฏิบัติจริงในการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานเมื่อเจอกับสถานการณ์ฉุกเฉินด้วย 2 มือของเรานี่เองครับ โดยผมร้อยเอกนายแพทย์อภิสิทธิ์กศรีสุวรรณแพทย์เฉพาะทางด้านเวชศาสตร์ฉุกเฉิน โรงพยาบาลค่ายวชิราวุธครับ สำหรับตอนที่ 1 นี้ ก่อนที่เราจะเข้าไปช่วยชีวิตบุคคลที่มีภาวะหัวใจหยุดเต้น สิ่งที่ต้องรู้ก่อนมีอะไรบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับ 1. การประเมินสถานการณ์ณจุดเกิดเหตุ ก่อนที่เราจะเข้าไปช่วยเหลือผู้ป่วย ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยตนเอง และบุคคลณจุดเกิดเหตุ โดยมีการประเมินสถานการณ์ณจุดเกิดเหตุว่ามีความปลอดภัยต่อตนเอง และทีมที่จะเข้าไปช่วยเหลือหรือไม่ หากสำรวจความปลอดภัยของสถานที่หรือจุดเกิดเหตุแล้ว พบว่าสถานการณ์ไม่ปลอดภัย ห้ามเข้าช่วยเหลือ ให้ทำการร้องขอความช่วยเหลือทันที ตามหลักการที่ถูกต้องในการช่วยชีวิต ผู้ช่วยเหลือควรปฏิบัติการช่วยชีวิตอย่างเร็วที่สุด ไม่ควรเคลื่อนย้ายผู้ป่วย จนกว่าจะแน่ใจว่าสามารถเคลื่อนย้ายผู้ป่วยได้อย่างปลอดภัย ยกเว้นในกรณีที่ผู้ป่วยหรือผู้บาดเจ็บอยู่ในสถานที่หรือสถานการณ์ที่ไม่เหมาะสมต่อการปฐมพยาบาล และมีความเสี่ยงต่อการเกิดอันตรายต่อทั้งผู้ป่วยและผู้ช่วยเหลือ หากพบสถานการณ์เช่นนี้ ให้แจ้งขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่มีขีดความสามารถสูงกว่า เข้ามาให้ความช่วยเหลือทันที หรือถ้ามีผู้ช่วยเหลือเพียงพอในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยอย่างปลอดภัย ให้รีบทำการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกจากจุดเกิดเหตุ 2. การประเมินผู้ป่วย คือการตรวจประเมินอาการของผู้ป่วย เพื่อวางแผนให้การปฐมพยาบาลเบื้องต้น ต้องดำเนินการอย่างรวดเร็ว ไม่ควรใช้เวลานานเกิน 1 นาที มุ่งประเมินภาวะคุกคามต่อชีวิต ได้แก่ ระบบหายใจ ระบบไหลเวียนเลือด กรณีที่ผู้ช่วยเหลือประเมินสภาพทั่วไปของผู้ป่วย พบภาวะที่ต้องปฐมพยาบาล แต่ไม่ต้องช่วยฟื้นคืนชีพ ได้แก่ผู้ป่วยกระพริบตา พูด หรือไอ หน้าอก หน้าท้อง กระเพื่อมขึ้นลง ขยับตัว แสดงว่าผู้ป่วยรู้สึกตัวและหายใจ ให้การปฐมพยาบาลตามอาการที่พบ 3. ห่วงโซ่ของการรอดชีวิต การตอบสนองอย่างมีประสิทธิภาพต่อภาวะฉุกเฉินของหัวใจ มีความจำเป็นที่จะต้องเข้าใจความหมายของแต่ละห่วงโซ่ของการรอดชีวิต ดังนี้ ห่วงที่ 1 การจดจำอาการ และการโทรแจ้งระบบการแพทย์ฉุกเฉิน 1669 ทันที ห่วงที่ 2 เริ่มทำการช่วยฟื้นคืนชีพ หรือการทำ CPR ทันที โดยเน้นการกดหน้าอกอย่างมีคุณภาพ ห่วงที่ 3 ได้รับการช็อตไฟฟ้าหัวใจอย่างรวดเร็วด้วยเครื่อง AED ห่วงที่ 4 การช่วยชีวิตขั้นสูงอย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงการนำผู้ป่วยขึ้นเปลและนำส่งโรงพยาบาล ห่วงที่ 5 การดูแลจากสหสาขาวิชาชีพ หลังการช่วยฟื้นคืนชีพ ห่วงที่ 6 การฟื้นตัวของผู้ป่วยให้สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติครับสำหรับตอนที่ 1 เราได้เรียนรู้และเข้าใจข้อมูลเกี่ยวกับการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ 1. การประเมินสถานการณ์ณจุดเกิดเหตุ 2. การประเมินผู้ป่วย และ 3. 6 ห่วงโซ่ของการรอดชีวิต ต่อไปเราจะมาสาธิตขั้นตอนการช่วยฟื้นคืนชีพ หรือการทำ CPR ในตอนที่ 2 อย่าลืมติดตามชมนะครับ